ปึ๊บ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 อุ้ยมาแล้วมาแล้วอุ้ยฝูงแรกฝูงแรกครับฝูงแรกอืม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  หลุ่นต่อครับ ป่าไปไว้รอบนึงละห้อนหลาย แดดห้อนเลยบ่ค่อยล้มครับ อบอ้าว นี่ล้าได้จับดุครับมันเนี่ย จับ สุบาทละ เก็บสะสมไปเรื่อยๆนะครับยกย่อหมานบ่หมานได้ปลา ช่วงใดปลาฝูงมันยังไม่ทันพอนะครับเก็บบัตรละตัวสองตัว จะมาเรื่อยๆ เวลาลงมามันได้พอโลแล้วครับมันได้สี่โล โอ้ ได้ปลาตัวยันเดี๋ยวเว้ย สองตัว ปลากระบอก เก็บแดงเลย อืมโดด
ไปกับเท่านี้ละ
มาอีกแล้วห้าตัว ปลากระบอก สองตัว มาอีกแล้ว นี่ล่าถึกดีครับนี่นะเป็นฝูงฝูงเลย โอ้ลองยกป่าเนี่ยสูงบางดูนี่ล่าคือยังถึกจากจากดูเท่าเจ้า
ถึงสองโลหรือ
มาว่างันนี่โอ้มาอยู่ดอกสองโล ได้เพิ่มหลายแล้วครับมาว่างัน นั่น ได้ปลานิ่งไงบ่
อ๋อ ได้กระบาดนี่แหละ
ปลากระบอกอ่ะ อืมอืม อ่า มันคือหลอดอ่ะจุ ปลามันหลอดย้อติ
ตัวน้อย ก็
อืมอืม
ตัวเดียว
ตัวเดียว จะหลายตัวไป ฮะฮะ บ่โดดเลยบ่รู้ว่าถึกป่า อืมตะเพียนตะเพียน บัวดินวะ
ตัวนึงดูดออก ตัวใหญ่ด้วย
เพี้ยนเลย โอ้ได้หลายกว่ามันสร้างนี่อีก อ่ามีร้านรอบสองครับ รอบสอง อืม ได้หลายกว่ามันสร้างอีกเลย มีร้านได้เพิ่มมาอีกสี่โลสี่ขีดครับเมื่อเช้าได้สี่โลหนึ่งขีด เป็นแปดโลแปดโลครึ่งของเส้นจูได้อีก
ของกูว่ากูมาเสียคน
สามโลแปดขีดครับเมื่อเช้านี้ได้โลแปดขีด แปด สองสิบหก สามโลสี่โลได้ห้าโลห้าโลครึ่ง จูได้ห้าโลครึ่ง ได้หลายอยู่ได้หน่อยก็มีล้าครับ มีล้าได้แปดโล จูได้ ห้าโล ห้าโลครึ่ง รุ่นต่อ ช่วง บ่ายแล้วครับอันนี้ก็เที่ยงละ ถือปลาดีอยู่มั้ยเนี่ยเป็นปลาสร้อยปลากระบอก รุ่นกันต่อช่วงบ่ายครับ รุ่นต่อช่วงบ่ายหลังกินข้าวอุ้ยอุ้ย อืมปลาขาวหัวแข็งก็ได้ หนักไส้น้อย ปลากระบอกนี่แหละครับ
เป็นครึ่งนี่น่ะ
อืม อืมอืมอืม อืมอืม อืมหลอดครับหลอดย่อกับหลอด ใส่น้อยกับที่หลอดย่อแล้วย่อสามเซน สองเซนครึ่งแล้วพอดี อืมอืม หลอดออก หนึ่งตัว เสียงล้มครับช่วงบ่าย หลังกินข้าว อืมปลามันถืออยู่มันรอดเนาะ ใส่มันรอดย้อหน่อยนึง ปลากระบอก ใส่หน่อยลงหน่อยนึงครับ อืม อืมอืม มาแล้ว เถื่อละหลายตัวอยู่ครับ ปลาขาวหัวแข็ง ปลาสร้อยปลากระบอก ปลาแต่ละชนิดก็ แต่ละท้องถิ่นแต่ละพื้นที่ก็เอิ้นบ่คือกันแล้วครับ คนละชื่อแต่ปลาชนิดเดียวกัน เพี้ยน สองตัวครับ ตักบ่ทันก็รอดเด้อ ปลา อืมอืม สองตัว อือ บูโดด แตกจากไปสองตัวโดดพร้อมกันเลยนัดกันไว้ นัดกันโดด โอ้ เหลือสองตัว ต้องหาถุงจากสองเซน อืม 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 หืมหืม หืม มาอีกแล้วครับโอ้ปลากระเป้า ปลากระเป้าก็มาปลากระเป้าก็มา อืมพองละพองละพองละ <laughs> พองสูละ อืมอืม โดดสูง หนึ่งตัว นั่นโดดออกตั้ง สองตัว เหลือไหมโอ้ เหลือตัวเดียว จอยขมูแทะ เต้นบ่ไหว อืมเหี่ยว เกาะเตะ หนึ่งตัว ดินแห้งแทะว่าจะมาเป็นฝูง ปึ๊บ หนึ่งตัวเก็บบาทละตัวสองตัวไปเรื่อยครับสะสมแต้ม ใจก็ยังได้เป็นฝูงแล้วครับ อยากที่พอปลาฝูง สบจังหวะปลาผ่านมา ยามไหนละลุ้นไปเรื่อยๆ โดด โอ้ออกไปแล้วหนึ่งตัว โอ้ โดดสูงครับอุ้ยมาแล้วตะเพียน ตัวโดดออกกันละวะเนี่ย ตะเพียนครับตะเพียน กำมัง มังน้อยมาเก็บครับ โอ้โดดออก เหลือหนึ่งตัว ฝากคึมๆมาแล้วครับ ฝนไปปล่อยเมื่อกี้ ออก ลมแห้งครับ ฝนตกด้านนั้นแล้ว ตาขึ้นงั้นฝนตกเลย ต่อลุ้นต่อ เพี้ยนหน่อย
โอ้ยอย่าล้มอีกแล้วเลย
อืม โดดออกได้อยู่
โอ้ยจะรู้ว่ามันเหนื่อยเนาะ
เหลือหนึ่งตัวเหมือนเดิม อืม อืม สองตัว หนึ่งสองสามสี่ตัวครับ นั่นนั่นนั่น อืมปะทู ทูปะทู โอ้โอ้โดด สามตัว เก็บไปครับไปเรื่อยๆสะสมแต้ม หนึ่งตัว รอด
แม่ก็บ่ทันเซาลูกก็มาเป็นอีก
ปุ๊บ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 อุ้ยมาแล้วมาแล้วอุ้ยฝูงแรกฝูงแรกครับฝูงแรก ฝูงแรกของวันเจอจนได้ครับ ปลาฝูงปลาฝูง พอละฝูงแรก ปลากระบอก ขาหัวแข็งนี่นะครับเป็นมันคือกัน อืมโดดอุ้ย
เดี๋ยวนั่นละ
ดิ้งดิ้ง โดดสองเที่ยเลยเลย
ว่าวังเนาะตื่นเวลาแล้วก็โดด
หนึ่งตัว อืมอืมอืม อืมอืม อืมมาอีกแล้วครึ่งฝูง ครึ่งฝูงครับ ฟังปุ่มที่ถือได้ว่า สารทั้งนั้น อืม ตัวเดียวเท่านั้น รอดแล้วว่ารอดแล้ว ศูนย์ละ ตัวเดียวสองตัว อืม
นี่แต่ที่โยนเนี่ย
อ่ะนั่น หนึ่งตัวครับเก็บบัตรละตัวสองตัวไปเรื่อยๆซ้ำนี่แล้วครับ ยอวัดดวงไปเรื่อยๆ อืม อืม มาตัวเดียวมันมาเป็นฝูงวะ